ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอโปรแกรมลิเวอร์พูลเปิดตารางการแข่งขัน เจ็ด เกมถัดไปของหงส์แดงตลอดเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสาม หลังจากเดือนมีนาคมที่โปรแกรมการแข่งขันของลิเวอร์พูลค่อนข้างที่จะเบาบาง เนื่องจากบอลสโมสรต้องหลบให้กับตารางฟีฟ่าเดย์ในช่วงปลายเดือน แต่บอกได้เลยว่าพอเข้าเดือนเมษายน พวกเขาต้องกลับมาเตะถี่ยิบอีกครั้ง แถมเป็นการพบกับคู่แข่งระดับหัวตารางทั้งสิ้นและแน่นอนมันคือช่วงเวลาชี้ชะตาอันดับบนตารางของพวกเขาในบั้นปลายเลยก็ว่าได้ เริ่มจากพรีเมียร์ลีกบุกรังแมนเชสเตอร์ซิตี้ เปิดหัววันแรกของเดือนใหม่ทีมของคล็อปต้องเจอกับบททดสอบชิ้นโตทันที กับการบุกไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมรังเหย้าของเรือใบสีฟ้า ที่ก็กำลังต้องการแต้มสุดๆ เพื่อไปขับเคี่ยวไล่บี้กับจ่าฝูงอาร์เซนอลในการลุ้นแชมป์ โดยเกมแรกที่แอนฟิลด์เป็นหงส์แดงที่เฉือนชนะมาได้หนึ่งต่อศูนย์เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา วันเสาร์ที่หนึ่งเมษายน สองพันยี่สิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที พรีเมียร์ลีกบุกบ้านเชลซี หลังจากต้องไปฟัดกับแมนซิตี้มาในเกมสุดสัปดาห์ ไม่กี่วันถัดมาพวกเขายังต้องเจอกับของแข็งอย่างต่อเนื่องกับการต้องบุกไปเยือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์บ้านของสิงโตน้ำเงินครามในเกมกลางสัปดาห์ แม้สิงห์บลูจะทำอันดับได้ไม่ดี แต่ในช่วงหลังเหมือนกับว่าพวกเขาเริ่มจับทางได้บ้างแล้ว และนั่นย่อมไม่ใช่งานง่ายๆของหงส์แดงอย่างแน่นอน คืนวันอังคารที่ สี่ เมษายน สองพันยี่สิบสาม เวลา สองนาฬิกา พรีเมียร์ลีกเปิดบ้านต้อนรับอาร์เซนอล อยากรู้จริงๆเลยว่าใครเป็นคนจัดโปรแกรมที่จับให้หงส์แดงต้องมาเจอสามยักษ์ใหญ่ภายในสัปดาห์เดียวแบบนี้ มันน่าตีมือเสียจริง แต่เมื่อมันออกมาแบบนี้โดยสปิริตและความเป็นมืออาชีพ ก็ต้องก้มหน้าฟันฝ่ากันต่อไป โดยเจอรองจ่าฝูงมาแล้วก่อนหน้านี้ ก็ต้องมาตบจ่าฝูงต่อแบบนี้แหละ จะได้เท่าเทียมกัน เอ๊ะ หรือจะแจกแต้มทั้งคู่มันก็คงแฟร์ไม่ต่างกัน วันอาทิตย์ที่ เก้า เมษายน สองพันยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที พรีเมียร์ลีกบุกรังลีดยูไนเต็ด หลังจากเจอเกมหนักมาสามนัดติดในรอบสัปดาห์ พวกเขาจะได้พักเลยหนึ่งสัปดาห์เต็ม เพราะไม่ต้องลงแข่งฟุตบอลยุโรป โดยจะลงเล่นในคืนวันจันทร์บุกเยือนเอลแลนด์โรดรังเหย้าของลีดที่กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นอยู่ณเวลานี้ แต่จะว่างานเบาก็คงไม่ได้ เพราะเกมแรกทัพยูงทองเคยบุกมาอัดคาแอนฟิลด์มาแล้ว หนึ่งต่อสอง เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา คืนวันจันทร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสาม เวลา สองนาฬิกา พรีเมียร์ลีกเปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์หลังจากไปเยือนลีดทีมของคล็อปจะกลับมาลงแข่งอีกทีในวันเสาร์ถัดมาโดยจะเล่นในบ้านพบกับอีกหนึ่งทีมที่กำลังหนีตกชั้นอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งเกมแรกก็เป็นน้องใหม่ที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้หนึ่งต่อศูนย์เพราะฉะนั้นหงส์แดงจะประมาทไม่ได้หากไม่ต้องการให้ผลการแข่งขันออกมาซ้ำรอยเดิม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา พรีเมียร์ลีกบุกบ้านเวสต์แฮมอย่างที่บอกไปว่าเดือนนี้มันไม่ง่ายสำหรับหงส์แดงจริงๆเพราะหากพวกเขาไม่เจอทีมใหญ่ก็ต้องมาเจอกับทีมหนีตกชั้นที่มักจะมีลูกฮึดเสมอโดยทีมขุนค้อนก็เช่นกันที่ณเวลานี้พวกเขากำลังอยู่ในโซนสีแดงรั้งอันดับ สิบแปด แต่มีแต้มห่างโซนปลอดภัยเพียงแต้มเดียวเท่านั้น คืนวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันยี่สิบสาม เวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที พรีเมียร์ลีกต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ ปิดท้ายเดือนแห่งความเร่าร้อนนี้ต้องของหนักอีกหนึ่งทีมอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ที่เพิ่งจะเปลี่ยนกุนซือมาหมาดๆและแน่นอนพวกเขาคือคู่แข่งโดยตรงในการเบียดแย่งพื้นที่ท็อปโฟร์ของลิเวอร์พูลซึ่งบางทีเกมสุดท้ายของเดือนอาจจะเป็นเกมชี้ชะตาที่จะตัดสินว่าใครจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ก็เป็นได้ วันอาทิตย์ที่ สามสิบ เมษายน สองพันยี่สิบสาม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ฟุตบอลลอนดอนรายงานว่าลิเวอร์พูลมีความสนใจอย่างจริงจังที่จะเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์กองกลางจากเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากพวกเขาได้รับแจ้งจากเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะแล้วว่าการเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรเชลซีนั้นได้หยุดชะงักลงแล้วในเวลานี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งมากๆสำหรับการเซ็นสัญญากับเมาท์ในหน้าร้อนซึ่งผู้เล่นไม่พอใจที่เขาได้รับเงินค่าเหนื่อยที่น้อยกว่าสตาร์คนอื่นๆในทีมและไม่ได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเกรแฮมพอตเตอร์ผู้จัดการทีมของเชลซีอีกต่อไป แม้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่แสดงความสนใจอยากที่จะเซ็นสัญญากับเมาท์แต่ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็นที่ชื่นชอบของเขามากที่สุดแล้วถ้าหากเขาตัดสินใจย้ายออกจากทีมเชลซีในซัมเมอร์นี้ เดวิดออสตินจากเดอะแอธเลติกรายงานว่าจนถึงตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ยังคงไม่ได้เปิดการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่หนึ่งปีกับเจมส์มิลเนอร์เลยแม้ว่าเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการให้นักเตะวัย สามสิบเจ็ด ปีอยู่กับทีมของเขาต่อก็ตาม แน่นอนว่ามิลเนอร์มีความกระตือรือร้นที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปและต้องการร่วมทีมกับลิเวอร์พูลเป็นฤดูกาลที่เก้าแต่ในตอนนี้ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆในเรื่องนี้ตั้งแต่ที่เจอร์เก้น คล็อปป์พูดต่อสาธารณะเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เขาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในเดือนมกราคม แม้ว่าคล็อปป์กำลังวางแผนที่จะทำการยกเครื่องแผนกกองกลางใหม่เกือบทั้งหมดแต่เขายังคงให้ความสำคัญกับประสบการณ์ของท่านรองกัปตันและความเป็นผู้นำของเขาและการควบคุมผู้เล่นในห้องแต่งตัวและคล็อปป์ต้องการให้มิลลี่นั้นเซ็นสัญญาขยายเวลาออกไปอีกหนึ่งปี ส่วนนาบีเกต้าและอเล็กซ์ออกเลตแชมเบอร์เลนเป็นที่แน่ชัดแล้วว่าพวกเขาทั้งคู่จะย้ายออกจากทีมหลังหมดสัญญาในการเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของคล็อปป์มาก่อนหน้านี้แล้ว เลาะดาวรุ่งตัวยืมลิเวอร์พูลใครมีแววได้ไปต่อ ขอขอบคุณบทความจาก HOSSALONSO นอกจากรายชื่อที่กล่าวไปคนอื่นๆก็มีสิทธิ์ที่ถูกเทขายเพื่อนำเงินมาเป็นทุนในการคว้าคนใหม่เข้ามา ส่วนจะเป็นใครบ้างนั้นต้องรอดูกันต่อไป บนหน้ากระดาษคอลัมน์บูธรูมที่จะเล่าสู่กันฟังในสัปดาห์นี้ขอพูดถึงกลุ่มนักเตะที่สโมสรปล่อยออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์แทบทั้งหมดคือนักเตะอายุน้อยที่มีโอกาสพัฒนาฝีเท้าก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ในบรรดาผู้เล่นทั้งหมดที่เก็บกระเป๋าชั่วคราวมีทั้งหมด สิบสาม รายและสถานการณ์ของแต่ละคนก็แตกต่างกันทั้งเรื่องอนาคตที่จะได้ไปต่อกับลิเวอร์พูลหรืออาจจะต้องเก็บข้าวของเป็นการถาวร คนแรกที่จะพูดถึงคือไทเลอร์มอร์ตันเจ้าเด็กนี่ก้าวขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ได้ตั้งแต่ปีก่อน แต่ซีซั่นนี้ด้วยความอัดแน่นตรงแดนกลางและการมีสเตฟานบายสติดขึ้นมาทำให้เขาถูกปล่อยให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์ไปใช้งาน มอร์ตันเป็นดาวรุ่งหงแดงรายที่สามแล้วนะครับที่สโมสรให้ไปเพิ่มพูนเลเวลที่อีวูดพาร์คต่อจากเลตันคลาร์กสันและฮาวิเอลเลียตอย่างไรก็ดีตอนแรกดูเหมือนเป็นฤดูกาลที่ค่อนข้างอารมณ์ผสมปนเป เพราะมอร์ตันถูกแฟนๆโรเวอร์ค่อนขอดว่าจะทำผลงานน่าผิดหวังเหมือนที่พวกเขาเคยมีประสบการณ์ไม่ดีครั้งที่ทีมยืมตัวคลาร์กสัน มีเพียงเท่านั้นแฟนๆโรเวอร์ส่วนหนึ่งยังเกรงว่าเป็นการปิดกั้นโอกาสเด็กดาวรุ่งที่เติบโตมากับสโมสร แต่พวกเขาคงลืมไปแล้วเหมือนกันว่าเอลเลียตก็เป็นคนที่ทำผลงานกับแบล็กเบิร์นได้ดีแต่กลับไม่มีใครเอาไปเปรียบเทียบ ถึงตอนนี้มอร์ตันลงเล่นให้กับทีมแชมเปี้ยนชิพไปแล้ว สี่สิบ เกมและในช่วงซัมเมอร์เขาก็จะกลับมายังลิเวอร์พูลเพื่อตัดสินใจอีกทีว่าจะได้เล่นกับหงแดงชุดใหญ่หรือจะถูกปล่อยยืมตัวอีกรอบ คนต่อมาคอเนอร์แบดลีย์ที่เป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่มีโอกาสได้สัมผัสเหรียญรางวัลเพราะโบตันวันเดอร์ที่เขาไปอยู่ด้วยนั้นได้เข้าชิงชนะเลิศรายการ อี เอฟ แอล Trophy กับพรีมัสอากาย ดาวรุ่งรายนี้ปีก่อนได้ลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปห้านัดแต่หลังจากการมาของคาวินแลมซี่การย้ายออกแบบยืมตัวเป็นทางออกที่ดีเพื่อการลงสนามต่อเนื่อง ผลงานของแบดลี่ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่เลยสักนิดเขาเป็นกำลังสำคัญของเดอะทรอตเตอร์ในการลุ้นเลื่อนชั้นคืนสู่แชมเปี้ยนชิพ สี่สิบสาม นัด หก ประตู หก แอสซิสต์เป็นตัวเลขที่ดีทีเดียวกับผู้เล่นตำแหน่งแบ็คขวาและได้รับคำชมจากเอียนอีวัตผู้จัดการทีมโบตันว่าที่เหมือนฟองน้ำที่พร้อมซึมซับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ส่วนอนาคตกับลิเวอร์พูลคาดว่าแบรดลีย์น่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ในช่วงปรีซีซั่นและหากถูกปล่อยยืมตัวอีกรอบลีกที่สูงกว่าแชมเปี้ยนชิพน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดอย่างที่กล่าวไปว่าเลตันคลาร์กสันไม่ใช่การยืมตัวที่ดีนักของแบล็กเบิร์นเมื่อปีก่อนแต่ตอนนี้เขากำลังเฉิดฉายในลีกสกอตแลนด์กับอาเบอร์ดีน คลาร์กสันได้กระแสตอบรับเชิงบวกจากแฟนบอลที่นั่นและใช้เวลาปรับตัวไม่นานกลายเป็นตัวเล่นลูกนิ่งประจำทีมรวมถึงบางเกมนอกจากการเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตามถนัดแล้วเขายังสามารถขึ้นไปเล่นกองหน้าตัวเป้าแบบไม่เคอะเขิน อย่างไรก็ตามโอกาสที่เขาจะก้าวขึ้นมาเล่นกับลิเวอร์พูลชุดใหญ่ในนั้นเป็นเรื่องยากที่เกิดขึ้นซึ่งทางออกคือการได้กลับมาเล่นที่อเบอร์ดีนที่ที่เขาโดดเด่นและน่าจะมีความสุขที่ได้ลงเล่น เซฟฟานเดนเบิร์กลืมชื่อนี้ไปแล้วหรือยังครับด้วยรูปร่างและความสามารถดูมีแววที่จะไปโรดแต่ด้วยจำนวนผู้เล่นตำแหน่งแนวรับที่กองอยู่ตรงหน้าทำให้การยืมตัวเป็นโอกาสที่จะได้โชว์ฝีเท้า ซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลายทีมไม่น้อยที่ยื่นซองขอยืมตัวไปใช้งานทั้งเบิร์นลี่แบล็กเบิร์นซึ่งก่อนหน้านี้ฟานเดนเบิร์กได้ไปอยู่กับเปสตันนอร์ทเอ็นเป็นเวลา สิบแปด เดือนก่อนที่สุดท้ายเขาอัปเกรดตัวเองไปเล่นในลีกสูงสุดเยอรมนีกับชาลเก้ศูนย์สี่ เมื่อไปยังที่นั่นฟานเดนเบิร์กยึดตำแหน่งตัวจริงได้ทันทีในเกมเจอกับเอาบวกเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมปีก่อน ทว่าเรื่องโชคร้ายเกิดขึ้นเมื่อเขาได้รับบาดเจ็บตรงเอ็นข้อเท้าจนต้องรับการผ่าตัดจนต้องพักรักษาตัวนาน ห้า เดือน ยิ่งไปกว่านั้นวันนี้ฟานเดนเบิร์กกลับคืนสนามลงเล่นให้ทีมสำรองชาลเก้เขาพลาดทำเข้าประตูตัวเองแบบน่าเจ็บใจ สำหรับอนาคตกับลิเวอร์พูลเขาควรได้รับการเลือกเป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมทีมช่วงปรีซีซั่นแต่หากไม่มีโอกาสเช่นนั้นการย้ายทีมแบบถาวรคงน่าจะดีที่สุดเพื่อเส้นทางอาชีพ มาถึงรายของจาเรลคอนซาที่ใช้เวลา แปดสิบ นาทีในเกม ยู ยี่สิบเอ็ด นัดเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเมื่อเดือนมกราคมทำให้แมวมองหลายคนสนใจ หนึ่งในนั้นคือโจอี้บาตันผู้จัดการทีมบริสตอลโรเวอร์ที่ยื่นมือเข้ามาดึงเด็กวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ไปใช้งานในช่วงเวลาที่เหลือของฤดูกาลนี้ แต่เดิมคอนซาโดดเด่นบนแผงแนวรับในทีมอาคาเดมี่ลิเวอร์พูลเป็นกัปตันทีมชุด ยู สิบแปด และเป็นกัปตันทีมลงสนามนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ ยูธคัพเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในการย้ายไปเป็นลูกทีมของบาตันนั้นคอนซาลงเล่นในเกมลีกวันไปแล้ว สิบเอ็ด นัดจนได้รับการชื่นชมจากปากอดีตแข้งขาโหดว่า The sky is the limit หรือแปลได้ประมาณว่าไม่มีอะไรมาหยุดยั้งได้ เรื่องอนาคตปีหน้ากับลิเวอร์พูลคงจะดีหากคอนซ่าได้ออกไปยืมตัวอีกครั้งในแบบใช้งานได้เต็มๆทั้งฤดูกาลและเขาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ทีมไม่ควรขาย เมื่อปรีซีซั่นปีก่อนลุคแชมเบอร์เดินทางร่วมกับทีมชุดใหญ่มาทัวร์เซาท์อีสต์เอเชียที่ประเทศไทยกับสิงคโปร์และต่อมาเขาเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่โดดเด่นกับทีมอะคาเดมี่ของทีมในซีซั่นนี้ก่อนที่จะได้ย้ายไปอยู่ที่คิวมานอกตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมา เด็กหนุ่มวัย สิบแปด ปีที่เข้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ หก ขวบเป็นหนึ่งในขุนพลทีมชาติอังกฤษ ยู สิบเก้า ที่คว้าแชมป์ยูโรมาครองได้เมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วและภายใต้สีเสื้อคิวมานอกเขาลงเล่นไปแล้ว เจ็ด นัด ซึ่งคำชมจากเดเร็ก แม็กอินเนสผู้จัดการทีมคิวมานอกกล่าวไว้ว่า สามสิบหก ปีก่อนผมเล่นทีมชุดใหญ่ครั้งแรกและผมไม่ได้เก่งเท่ากับเขาเลย เขายอดเยี่ยมดูเหมือนเด็ก สิบสาม แต่เล่นได้อย่างกับอายุ สามสิบ เขามีความเป็นผู้ใหญ่เยือกเย็นกับการเล่นเกมรับของตัวเองการตัดสินใจเล่นกับบอลของเขาดีเอามากๆเลยล่ะ ส่วนอนาคตแชมเบอร์ก็ไม่ต่างกับแบดลีย์ที่ควรได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่ช่วงปรีซีซั่นที่จะมาถึงจากนั้นเขาควรได้รับการพัฒนาในทีม ยู ยี่สิบเอ็ด หรือออกไปอัปเกรดในรูปแบบยืมตัวอีกรอบ ในขณะที่แชมเบอร์เติบโตในรูปแบบการยืมตัวในรายของอดัมลูอิสกลับมีทิศทางกลับกันเพราะรายหลังเจอการบาดเจ็บแฮมสตริงเล่นงานจนทำให้ปิดเทอมทั้งฤดูกาลกับนิวพอร์ตเคาน์ตี้ไปแล้วเรียบร้อย ช่วงครึ่งซีซั่น สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ฟิเดลโอรุกวัย ยี่สิบเอ็ด ปี คือเครื่องผลิตสกอร์ชั้นดีบนเวทีลีกเวลกับแคนาฟอน เอฟ ซี ด้วยการซัดไป เจ็ด ประตูจาก สิบ เกมที่ลงสนาม ดาวรุ่งผู้มีถิ่นกำเนิดที่ลิเวอร์พูลสร้างความประทับใจมากทีเดียว จนกระทั่งลิเวอร์พูลต่อยอดให้โอรุกโดยการเรียกตัวกลับคืนมา และปล่อยไปให้ฮาลิแฟกซ์ทาวน์ทีมระดับเนชั่นลีกอังกฤษ อย่างไรก็ตามประตูที่เคยไหลมาเทมากับทีมก่อนกลับหายจ๋อมไปเป็นศูนย์ ทั้งที่ได้ลงเล่นไป เก้า เกม แต่ในจำนวน เก้า เกมนั้นโอรุกได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแค่ สาม เกม การได้ลงเล่นต่อเนื่องสม่ำเสมอควรเป็นโอกาสของเขา ซึ่งการออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกหนก็คงไม่ได้แย่อะไรสำหรับเด็กหนุ่มรายนี้ หลายคนลืมไปแล้วว่าลิเวอร์พูลมีชื่อแอนเดอร์สัน อาโรโย ดาวเตะโคลัมเบียเป็นนักเตะของทีม เพราะเวลาส่วนใหญ่ที่ใช้ไปคือปล่อยให้ทีมอื่นยืมใช้งานมาโดยตลอด นับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปี สองพันสิบแปด มาโยกา เกน มาลาดาโบเลสลาฟ ซาลามังกา จนมาถึงเดปอร์ติโบอาลาเบส ทีมล่าสุด เป็นจำนวน หก จาก สี่ ปีที่ต้องระหกระเหินหาที่เล่น เพราะใบอนุญาตการทำงานในเกาะอังกฤษยังไม่ผ่านเกณฑ์ อีกคนที่เดอะคอปหลงลืมไปแล้วเหมือนกันนั่นก็คือพอล กราเซล ที่เคยเป็นดาวโรจน์ในทีมชุดแชมป์ เอฟ เอ ยูธคัพ สองพันสิบเก้า โดยผลงาน ยี่สิบแปด ประตูในปีดังกล่าว แต่ด้วยโชคชะตาที่ไม่เป็นใจกราเซลประสบปัญหาบาดเจ็บสาหัส จนไม่สามารถพัฒนาฝีเท้าของตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ เรื่องการได้ไปต่อกับลิเวอร์พูลคงลืมไปได้เลย สัญญาที่กำลังจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ ถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองฝ่ายจะได้แยกทางจากกัน แจ็คแบรนด์ตามรอยเท้าของลิสวิลเลียมในการเข้าร่วมทีมคิดเดอร์มินสเตอร์ ผลงานการเล่นที่นี่เข้าท่าไม่น้อย เมื่อเขามีส่วนร่วมกับทีม ยี่สิบห้า จาก สามสิบห้า เกม จนได้รับคำชมจากรัสเซลเพนท์คนที่เป็นผู้จัดการทีม ส่วนเรื่องการไปต่อกับลิเวอร์พูลนั้นคงเป็นเรื่องยาก เพราะอายุของเขาก็ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ฉะนั้นการย้ายทีมแบบถาวรควรเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด วีเตสลาฟ ยารอสเคยเป็นฮีโร่ให้กับทีมในไอร์แลนด์ในช่วงถูกปล่อยให้เซนต์แพทริกแอตเลติกยืมไปใช้งาน และในเวลาต่อมาในด่านสาธารณเช็กย้ายไปน็อตเคาน์ตี้และปัจจุบันกับสต็อกพอร์ตเคาน์ตี้ โดยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีอาจจะยังพอมีเวลาให้เขาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เช่นเดียวกับมาเซโล ปิตาลูกาผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนที่อยู่กับแมคเคิลฟิลด์ แต่ในรายของปิตาลูก้ามีแนวโน้มที่จะได้ขึ้นมาเป็นทางเลือกบนม้านั่งสำรองทีมชุดใหญ่มากกว่า หากเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นเมื่อควีวินเคลเนอร์หรืออาเดียนย้ายออกจากทีมไป หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ